รถมันทำให้เราเสียตังค์แต่มันไม่เคยทำให้เราเสียใจ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้
ร้อน มาวันนี้จะพามาเสียตังค์กับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว E ปี 2018 นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นตัวเตี้ยนะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ คันนี้นะคะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะแม็กได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามาดูภายใน ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำคุมโทนสีดำคันนี้จะได้เป็นระบบเกียร์ manual นะทุกคนมาคันนี้ได้เป็น4ประตูนะคะ สวยๆเรียมๆแบบนี้ สวยไหมสวย สวยแหละ สวยทุกคันแหละรถที่เต็นท์เนี้ย คันนี้นะคะ มาดูด้านหลังจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรแครี่บอยเนาะเราติดแครี่บอยแถมไม่ให้แล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เอาแจ้งได้เดี๋ยวถอดให้นะคะ แต่ถ้าเกดเป็นลูกค้าเกดจะเอาไปถอดขายเอง คันนี้ได้เป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกค่าดำเนินการแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่มีอาชีพพนักงานบริษัทค้าขายหรือว่าอาชีพฟรีแลนซ์ทั่วไปที่มีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดก็คือ 16,000 บาททักเข้ามาหาเกดได้เลยนะคะ ยังไงก็จบแน่นอน